เจริญพรกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ก็ถือโอกาสมาที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปาง ก็มาเยี่ยมชม อาคารบุญอนันต์ อาคารบุญอนันต์นี้เป็นอาคารสองชั้นอยู่กลางน้ำ นะ ซึ่ง เป็นบรรยากาศที่สวย แล้วก็ลมพัดเย็นสบาย เหมือนเราอยู่กลางทะเลเลยนะ ต้องเป็นต้องเป็นที่ปฏิบัติธรรมที่สวยมากๆเลยนะสำหรับศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปางนี้ แล้วก็ อาคารบุญอนันต์นะอาคารบุญอนันต์นี้ต่อไปก็จะได้เป็นที่ปฏิบัติธรรมของพี่น้องพี่น้องกัลยาณมิตรนะทั้งประชาชน ในเขตพื้นที่จังหวัดลำปางนี้ แล้วสิ่งสำคัญก็คือจะเป็นสถานที่ที่จะได้อบรม เยาวชนให้มีศีล มีธรรม ก็มีความจำเป็นมีความจำเป็นมาก เพราะอะไรเพราะว่าปัจจุบันนี้ปัญหาครอบครัว มีมากมายเหลือเกิน สามีไม่อยากอยู่บ้าน ลูกไม่อยากอยู่บ้าน ทุกคนอยู่ที่บ้าน ไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นเพราะอะไรอ่ะเพราะว่า ยังต้อง ศึกษาและปฏิบัติธรรม เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมนั้นจะช่วยปัญหาแก้แก้ปัญหาของสังคมได้ แก้ปัญหาของครอบครัวได้ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านมาช่วยกันสร้างสถานที่ประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่อช่วยแก้ปัญหาของครอบครัวและสังคม ให้ทุกคนเป็นคนดี ให้สามีมีศีลมีธรรม ให้ลูกมีศีลมีธรรม และให้ครอบครัวหมู่ญาติทุกคนนั้นมีศีลธรรม เพราะฉะนั้นจะทุกข์ จะปานใด ก็ต้องฝึกจากที่ใจหยุดนิ่ง การปฏิบัติธรรมนั้นจะช่วย นะจะช่วยปัญหาของสังคมได้อย่างแท้จริง อยากจะให้ทุกคนมาช่วยกันตอนนี้ก็เหลือแค่กระเบื้องนะกระเบื้องที่ปูพื้นนี้ นะอีกไม่กี่ตารางเมตรนั่นเองก็จะเสร็จแล้วนะก็ขอเชิญชวนกัลยาณมิตรทุกท่านนะมาช่วยกันนะตามละเล็กละน้อยนะมีร้อยทำร้อยนะมีสองร้อยทำสองร้อยแต่ก็มีส่วนในบุญนี้นะ เป็นสถานที่ที่จะสร้างคนดีให้กับสังคม แล้วก็จะได้เป็นโรงพยาบาลรักษาจิตใจให้ทุกคนนั้นมีกำลังใจในการสู้ชีวิตต่อไป เพราะฉะนั้น เป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียวอยากให้พี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านมาเอาบุญกับนะประธานศูนย์ อบรมศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปางกันนะเพราะว่าให้ท่านปล่อยให้ท่านทำคนเดียว มันก็ไม่เสร็จอ่ะนะเพราะฉะนั้นต้องคนละเล็กคนละน้อยมาช่วยกันนะมาช่วยกันปิดให้หมดเลยนะอีกนิดเดียวเองนะแค่ปูกระเบื้องอีกไม่กี่ตารางเมตรเอง ก็จัดที่ตังเมแล้วนะก็จะได้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมและเป็นสถานที่อบรมเยาวชนให้เป็นคนดีก็ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพทุกๆท่านนะขอเจริญพรจ้ะ